ก็ทุบเมื่อกี้เนี่ยจ้ะเดี๋ยวกันเด้อ โอ้ยเอวก็นั่งยากยากต้องนั่งแบบสบายสบายนั่งพับเพียบเลยจะไม่ได้จะก้อนหรอก เดี๋ยวเด้อ ช้าๆเนาะนี่ถุงนะจ๊ะแล้วตักนี่เต็มเต็ม ตักแล้วใส่ถุงมันเนี้ย แล้วก็นี้ แต่บางคนเขาตักทีเดียวพอไง เราก็ ทุบลงเนี้ย มือเรากำ แล้วก็เอาขวดด้านด้านแบนเป็น เอากรอกใส่ ประมาณหนึ่งโล แต่บางคนทำแปดขีดเก้าขีด แล้วแต่ขนาด
เขาลดตัวเลขที่ว่ามัน ออก เย็บดอกเลย
ดอกแล้ว
ไอ้นี่มันต้องถามไอ้ คน
ก็ประมาณ ใกล้เปิดดอกอ่ะ เปิดดอกค่อยลดเอา อันนี้ก็ไปเอาไว้ก่อน
อะไรครับ ไม่ได้ไม่ไปส่ง ตอนนี้พี่ก็ไม่ไปส่ง จะร้องไห้เอาเป็นน้ำตาไปใส่เรื่องพี่ก็ไม่ไปส่ง
ไม่ขนาดนั้น
นี่มันเท่าไหร่สี่ตัว
แล้วไอ้นั่นอ่ะ
ค่อยทยอยกันออก มันจะขามไปสิบก้อนออกสองสามก้อนอย่างเงี้ย อันนี้เหลือน้อยแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี่เก็บไปตั้งเยอะเนี่ย ตอนเช้าก็หกสิบเอ็ดโลแล้วเท่าแต่ตรงเนี้ย ดอกมัน อันไหนอยู่คาปอกกระดอกนิดเดียวนี่ถ้าไหนทอดปอกแล้วมันจะมีขาออกมา เราอยากได้ขาสวยๆเราต้องถอดปอกให้ทันจ้ะ ใส่กว่านี้นี่มัน ช่อมันน้อยจ้ะ
โอเคค่ะ
เปิดดอกอย่างนี้แล้วเราก็เอาสำลีออกอย่างนี้เราจะเห็นดอกมัน เอาสำลีออกให้มืดแล้วทีนี้เราก็ถึงจะทำอย่างเงี้ย มันมีดอกเราจะต้องช่วยอย่างเงี้ยถ้าเราทำไม่ทันดอกมันจะเล็กเนี่ยเราจะต้องถอดปอกออกอย่างเงี้ย เราค่อยๆหมุนออกเนี่ย ถ้าเราถอดทันแล้วเฮ็ดเราจะสวย ดอกมันจะไม่เล็กแล้วน้ำหนักมันจะมี เราชั่งกิโลไปมันจะไม่เปลืองไอ้อย่างที่ว่าออกขาปอกแล้วนี่มันจะเบา มันไม่มีขา เขาเรียกขาเฮ็ด
ได้ค่ะ
หนึ่งเดือนจ้ะเดือนหนึ่งเต็มๆจนกว่าก้อนจะขาวหมดก้อนขาวหมดแล้วถึงจะเปิดได้ ก้อนจะอยู่สภาพเนี่ยเต็มข้างหน้าก็เต็ม หน้าเต็ม แล้วทีนี้ข้างข้างหลังตูดนี่ก็จะเต็มเนี่ยเราจะดูตรงนี้ว่ามันเต็มแล้วใช้ได้แล้วจ้ะอันนี้เปิดไปถึงบ้านก็คนที่ซื้อไปเขาจะเปิดกระดาษออก บอกให้เขาเปิดกระดาษเอาสำลีออก นี่หมายถึงว่าก้อนเต็มที่ก้อนไม่เต็มอยู่ฝั่งนู้นจ้ะสองอาทิตย์เขาเดินได้แค่นี้จ้ะ ถ้าสามอาทิตย์ สี่อาทิตย์เราจะมาถึงนี่จ้ะ ดอกมันสวยดี